狙うタイミング、彼に嘘をつくよりも罪な感じ、今さら言っても決めたこと完璧だよ、落ち着いて。ママには内緒にしたいの。そろそろ秘密もいいでしょう。たまにはくだらない嘘はつかないよ。あの頃のママも同じことしてたでしょ。
จากไปซะนานเลยอย่างแอฟริกาก็ดีที่สุดน่ะจริงไหม
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
จริงด้วยสินะ
เหมือนกับว่ากลับมาที่บ้านเกิดอย่างไงอย่างนั้น
สำหรับพวกเราที่นี่คือบ้านเกิดของเรานะครับ
อ๋อแผ่นดินแม่ของพวกเราคือแอฟริกาบ้านเกิดของเรา
โย
อะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้ โถโถมารับ
อืม
อุ้ยพวกนั้นเขาบอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านน่ะ
เอาแล้วกลับมาแล้วทุกตัวสบายดีเหรอ
นี่เป็นการแสดงการต้อนรับทาร์จังกลับบ้านสินะ
เป็นการต้อนรับพวกเราด้วยใช่หรือเปล่าครับอาจารย์โย
โอ้พวกหนอนนั่น
อ่ะ
นั่นไงมัน
อ๋อแล้วข้าล่ะ
ไม่อยากให้ฉันกลับมางั้นเหรอหนอยตัวแสบ เขียนใหม่ ใช้ได้
อ้าวแล้วข้าล่ะ
ฮะ
ตอนผู้ท้าชิงที่สวยงาม
รอการกลับมาของท่านอนาเบเบ้แล้วก็
กินกินกิน
อร่อยนะครับเนี่ยอร่อยจริงๆเลย
เลย
อร่อย
ใช่ จัดเตรียมรอไว้จนถึงของกินรู้ใจจริงนะคุณกอริลล่า แม่ทุกคนคิดการแสดงต้อนรับฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้เจ้าสิงโตขอบใจมากนะ <laughs> ให้จักรจี้
อาจารย์เนี่ยท่าทางดีใจจังเลยนะ
การเรียนคือการทักทายของสัตว์นะแสดงความสนิทสนมด้วยล่ะ
เฮ้ยจักรจี้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยมันเสียวอ่ะเฮ้ยเจ้าว้าวว้าวเฮ้ยทำอะไรอย่างนั้นเอ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยข้อ <laughs> ดีใจขนาดนั้นทาร์จังไม่เคยสนานเลยนะ
ใช่แล้วล่ะทาร์จังน่ะตั้งแต่รู้ว่าไม่ใช่คนของตระกูลโคกันก็เลยสบายใจ
แต่ว่าคุณเจน
ฮะ
ตอนที่อาจารย์ถูกทอดทิ้ง รูปนั้นมันหมายความว่ายังไงนะครับ
ก็คงจะถูกสลับกับลูกชายของโคกันตัวจริงที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะนะ
แต่ว่าจากนี้ไปเราคงจะลำบากนะ
อ้าว
อาจารย์ก็มีชื่อเสียงจากการชนะการแข่งขันนักต่อสู้ทั้งหลายที่ต้องการชนะอาจารย์คงทยอยกันมาอีกแน่เลย
พูดปั๊บก็มาปุ๊บเลย
ฮะ
ทาร์จัง ข้าก็นักต่อสู้จากโซมาเลีย โมงะยิชิโอมาต่อสู้กับทาจังผู้ชนะเลิศจากทัวร์นาเมนต์ มาสู้กันทาจัง
ตอนนี้นะกำลังยุ่งอยู่ไม่ว่างนะ
อะไรนะ
คิดว่ายังไงก็ต้องรอคิวหน่อยนะ
ฮะโอ้คิวยาวอย่างนี้เชียวเหรอเนี่ยว้ายยาวเชียว โอ้ยเฮ้ยอย่ามาทำเป็นล้อเล่นนะ ทางนั้นก็กลับบ้านก่อนละ
บ๊ายบายนะเบเบ้
ทาจังนอนก่อนนะจ๊ะที่รัก
ราตรีสวัสดิ์จ้า
ราตรีสวัสดิ์ครับอาจารย์
รอจนจะแย่แล้วนะเนี่ย
เป็นผู้ชายที่อดทนจริงๆเลยนะ
แค่อดไม่ค่อยทนเท่าไหร่เลียไส้พอเลยนะ
โอ้ยอย่าพูดจาหยามเหยียดกันแบบนี้นะทาจังมาสู้กันเลย
ก่อนจะสู้รอเดี๋ยว
โอ้โห
ผู้ท้าชิงอีกแล้วเหรอเนี่ย
มาจากทางนั้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเห็นไหมน่ะ
โอ้โห มาทั้งกองทัพเลย เก็บตังค์ดีไหมเนี่ย
ผมพร้อมกันนะ
ทาจังมาสู้กันฉันไม่อยากต่อสู้ในเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์หรอกข้าจะจัดการให้เศษ1ส่วน2แล้วกันนะ
ถ้าอย่างนั้นผมรับ1/3นะครับที่เหลือยกให้อาจารย์จัดการกันแล้วกัน
ที่เหลือมัน
โถ่เอ้ยแค่นั้นก็คิดไม่ถูกเหรอโง่
ครับเลยดู
ไปได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนทั้งสองคน เดี๋ยวก่อนถ้าเหลือแรงเยอะนั่นแล้วก็ไปช่วยล้างห้องน้ำดีกว่านะเสียเวลา
ล้างห้องน้ำเหรอ
นี่พวกเธอทุกคนอยากเป็นที่หนึ่งถึงได้มาที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วล่ะชนะทาจังจะได้เป็นที่หนึ่งของโลกยังไงล่ะถึงได้มา
เพราะฉะนั้นแล้วก็คนที่มารวมกันที่นี่ก็จัดการแข่งขันกันสิคนที่ชนะเลิศถึงจะมาสู้กับทาจังสามีฉันได้
จริงด้วยนะ
ท่าทางจะสนุกนะเนี่ยมาลองสักตั้งเป็นยังไงล่ะ
สมมติที่เป็นคุณเจจริงๆเลยนะ
ไม่ใช่จะเริ่มการค้าอีกแล้วเนี่ยฮะ
เอาละค่ะเชิญค่ะซื้อบัตรเข้าแข่งขันคนละ$10นะคะมาก่อนได้ก่อนค่ะ
นึกไว้แล้วเชียว
แต่ว่าค่าร่วมการแข่งขัน$10เป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะครับน่าลุ้นนะ
บัตรวันนี้หมดแล้วนะคะขอให้พรุ่งนี้
อะไรกันหมดแล้วมาทำเป็นตั๋วบอลโลกอย่าทุเรศเลย
ทางนี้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 มีบัตรเหลือนะบัตรละ$50สนใจไหมสนใจ มีตั๋วผีด้วย
โอ้ยยอมแพ้ความงกเลยจริง
ๆถ้าอย่างนั้นจากนี้ไปก็ขอเริ่มการแข่งขันชิงชนะเลิศระหว่างกลุ่มนักสู้ที่มารวมกันนะคะเพื่อรับสิทธิ์ต่อสู้กับทาจังครั้งที่หนึ่งค่ะขอให้ทุกคนสู้ให้เต็มที่พยายามให้เต็มที่นะคะจนกว่าจะได้ต่อสู้กับทาจังแต่อย่างนั้นการแข่งขันแล้วก็จะเริ่มได้ณบัดนี้
โอ้ยโอ้ยยา โอ้ เอาเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ว่าหน้าไหนก็ดูจะไม่ได้เรื่องสักคนเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่คำพูดตอนที่กำลังขัดโถส้วมอยู่นะครับแบบนี้
เห็นด้วยอ่ะ
เฮ้ย <laughs> เป็นอะไรไปพี่เจ้าตอนนี้รอบๆชนะไม่ได้หรอกนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปล่อยดิโอ้ยโอ้ย
ชนะละชนะแล้วแต่ว่าเจ้าหนุ่มคนนั้นน่าเสียโฉมไปเลย เฮ้ย มันอะไรกันเนี่ยแผลที่หน้าหายไปแล้วอะ ตะลึงมองอะไรอยู่เหรอฮะตัวเองเฮ้ยก็ดูเจ้าเด็กหนุ่มคนนั้นสิฮะ โอ้โหเป็นเด็กหนุ่มที่สวยมากเลยทีเดียวนะว่าอย่างนี้ก็มีด้วยแล้วเนี่ย แน่ถูกจ้องก็เลยเขินเลยสินะเปรียบเทียบกับเจ้าพวกมาในเรื่องพวกนั้นแล้วเซ็กซี่จริงๆนะแต่ว่าถึงแม้ว่าอาจารย์โยจะห่างจากแฟนมานานอาจจะเก็บกดมานานยังไงก็แล้วแต่อย่าไปยุ่งกับเด็กผู้ชายไม่ได้เฮ้ยจะบ้าหรือไงไม่ใช่อย่างนั้นนะจะบอกให้ อย่างนั้นเหรอฮะคนที่ไว้หนวดทุกคนน่าสงสัยทั้งนั้นนะจะบอกให้เนื้อตัวเองนะเฮ้ยพอทีได้ไหมไม่เอานะตัวเองเฮ้ย
คนแพ้กรุณาออกค่ะเชิญค่ะเชิญ
โอ้ย
ในที่สุดก็ถึงรอบชิงแล้วเหรอเนี่ย
จากนี้ไปจะเริ่มการแข่งขันรอบตัดสินระหว่างดาบราจากสเปนกับชิมะจากโรมาเนียครับ
เจ้านั้นผ่านเข้ามาถึงรอบสุดท้ายจนได้นะ
เริ่มได้
เฮ้ยเปรี้ยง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 
ร่างกายต่างขนาดนั้นน่ะไม่น่าแข่งขันกันเลยนะเนี่ยนะดูเหมือนว่าเจ้าหนุ่มชิมะน่ะจะไม่มีวิชาเท่าไหร่นะแต่ว่าเฮ้ย เป็นอะไรไปเร็วไปเลยที่จะกล่อมให้นอนนะ เฮ้ย ไม่สู้เลยหรือไงฮะไม่สู้ก็ตายไปซะ
เอาละหยุดก่อนเดี๋ยวก็ตายกันพอดี
เฮ้ย <laughs> ทางนั้นสรุปว่าผู้ชนะเลิศคือข้านะสินะให้ข้าได้สู้ทาร์จังเร็วเข้า อันนี้น้ำ ถ้าเป็นคนธรรมดาถูกต่อยขนาดนั้นแล้วก็ในปากคงจะเละเทะน้ำคงจะดื่มไม่ได้แต่สำหรับแกคงจะเป็นเรื่องธรรมดานะ ใช่หรือเปล่าล่ะหืม แจ็คพอตไปเลยนั่นมันน้ำล้างไอ้นั่นของเอเตคิจิอะ ได้กลิ่นเลือดจากตัวมากเลยแล้วก็เป็นเลือดของคนเป็นร้อยๆเลยแกเป็นใครกันแน่บอกหน่อยได้ไหมหืม ว่าไงแกคือใครอ่ะ
ขอบใจนะสำหรับน้ำ
เฮ้ยจะสนใจมาไปถึงไหนกันวันนี้จะได้ต่อสู้กับทาร์จังเมื่อไรกันแน่บอกหน่อยสิ เดี๋ยวก็จะไปเก็บผักก่อนนะวันนี้ดัมบาระคงจะเหนื่อยแล้วใช่ไหมฮะงั้นก็กินข้าวก่อนนะแล้วพรุ่งนี้เราค่อยจะตายแกคิดอะไรอีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเซ่ ก็มันช่วยไม่ได้จริงๆนี่นะ โอ้ย
อืม
ดูน่ากลัวจังเลยนะจะไปเก็บผลไม้นะ
โชคดีนะครับอาจารย์โย
เชิญเลย
ทาร์จังรีบจัดการให้เสร็จเร็วๆจะได้มาเตรียมอาหารจ้ะ
จ้า เฮ้ยมันล้อเล่นนะเฮ้ยอ๋อ ทาร์จังโต้ตอบไงเนี่ย
อื
ทีนี้ก็
ม
ล้มลงไป เดี๋ยว เอาละไปทำงานได้แล้วทำงานทำงานทำงาน
อย่างที่เรานึกเอาไว้ไม่มีผิดเลย คนที่จะช่วยตระกูลเราได้นอกจากเขาแล้วไม่มีใครอีกแล้ว
ยามกันมากไป นี่นะละเจ้าป่าทาร์จัง ตอนนี้คงจะนอนหลับอุตุละสินะ ใช้ไอ้นี่ให้หลับสนิทตลอดกาลเลยดีกว่า
แกนี่เป็นคนที่มีใจสกปรกจริงๆนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะไรอะ
ใช้ของเล่นอย่างนั้นจัดการกับทาร์จังไม่ได้หรอกนะ
ชิมะ ถ้าขวางฉันจะฆ่าแกด้วยนะ
นั่นก็เป็นไปไม่ได้ เพราะอะไรไงตอนนี้เป็นกลางคืนพวกเราแวมไพร์กลางคืนจะแข็งแกร่งมากเลย
เฮ้ยอย่ามาล้อเล่นนะเว้ย นี่
เพื่อช่วยทาร์จัง ฉันไม่ปล่อยแกแน่
หยุดก่อน นึกแล้วมีกลิ่นเลือดจะต้องมีอะไรแน่เลยน่าตกใจจริงๆโลกปัจจุบันยังมีพวกแกพวกปีศาจอยู่อีกเหรอ ดูดเลือดเหรอเพื่อความไม่ประมาท ก็เลยนี่
ฉันไม่ใช่ศัตรูนะแล้วนอกจากนี้เจ้านี่พวกมันกำลังจะ
เฮ้ยเจ้านี่มันกำลังจะกินพวกแกนะ
ไม่ใช่นะ
ช่วยด้วย
ขอร้องนะได้โปรดฟังฉันสักนิดหนึ่งเถอะนะ
เลนเซคาคิเรนคิคาชินเลนเซคาคิเรนคิคาชินเลนเซคาคิ เฮ้ย
อย่าเข้าใจฉันผิดสิ ฉันไม่ใช่ศัตรูของพวกคุณนะ
เลนเซคาคิเรนคิคา
นี่ฉันไม่ใช่ศัตรูนะฟังก่อน
เรนคิคาชิ
ฮะ
เลนเซวิชามังกรไฟ
หยุดนะ
พลังมังกร
ฮะ
เห็นหรือยัง วิชาของสายตะวันตกวิชามังกรไฟ เพิ่มพลังในการฝึกในป่า พลังการทำลายขนาดแผ่นดินยังแยกเลย นี่เป็นครั้งแรกที่แสดงให้ดูแต่ครั้งที่สองเนี่ยโดนแกโดนแยกร่างแน่และจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างนั้นหรือเปล่าคิดดู
นี่ได้โปรดหยุดก่อนเถอะนะฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะต่อสู้หรอกนะ แต่ว่ามาเพื่อขอความช่วยเหลือจากทาร์จังต่างหากล่ะ
ไม่ได้ ทาร์จังไม่ว่าจะมายุ่งกับพวกผีอย่างแก อย่างที่เตือนเมื่อกี้นี้ถ้ารักชีวิตแล้วก็รีบไปซะให้พ้นเดี๋ยวนี้เลย
ขอร้องล่ะได้โปรดฟังฉันก่อนสิ
ไม่ฟัง เฮ้ย
ฉันไม่ไปจนกว่าจะยอมฟัง
ข้ารู้สึกได้ดีแกเป็นตัวร้ายที่จะนำความเดือดร้อนมาสู่ทาร์จังที่กลับมาสู่ป่าเป็นผู้ชายที่หลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่สกปรกแล้วนะรู้ไหม
คุณน่ะเป็นคนที่มีเมตตานะ
ว่าไงนะ
การที่คุณโกรธ ทั้งหมดเป็นเพราะความห่วงใยต่อทาร์จัง น่าอิจฉาทาร์จังจริงๆเลย
พูดมากนะจะฆ่าแกซะ
คุณฆ่าไม่ได้หรอก คนที่มีเมตตาอย่างคุณไม่มีทางที่จะมีจิตใจฆ่าคนได้
ถ้าเป็นพูดดี เฮ้ย อย่ามาเย้ยนะไม่ได้แกล้งทำนะเดี๋ยวอ๋อ เฮ้ย ทำไมเสียงเหมือนผู้หญิงวะเนี่ย เว้ย นี่ ก็แกมัน
อุ๊ย
อ๋อ ว้าย
เออ เออเออ
ผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีครับ
สวมเสื้อซะ เธอเป็นสุภาพสตรี เป็นสุภาพสตรีเหรอ
อ๋อว้าย
ใบไม้ปิดหน่อยไม่ได้หรือไงล่ะฮะทุเรศ
แวมไพร์เหรอ
แวมไพร์
ใช่แล้วอ่ะแวมไพร์ฉันเห็นเมื่อคืนเนี่ยกำลังจะดูดเลือดเจ้าดามาระอยู่สงสัยคิดถึงหนูเล่นโฮมากเลยฝันเป็นตุเป็นตะละเมอว่าดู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 ไม่ใช่นะผีดูดเลือดจริงๆนะ รู้ไหม
<laughs> ขี้เล่นจริงๆเลยว่าแต่ว่าแปลกใจมากเลยที่ชิมะเป็นผู้หญิงอ่ะ
ถ้าปลอมเป็นผู้ชายก็จะทำให้การเดินทางสะดวกมากขึ้นน่ะ
อย่าประมาทหล่อนเป็นผีดูดเลือดจะดูดเลือดแก
พูดอะไรอย่างนั้นแล้วผีดูดเลือดในโดนแสงอาทิตย์มันก็จะละลายแล้วไม่เคยดูหนังแดร็กคิวล่าบ้างเหรอ
นั่นน่ะเป็นเรื่องที่มนุษย์แต่งขึ้นมาเองต่างหากล่ะ แวมไพร์ไม่กลัวแสงอาทิตย์หรอกนะ แดร็กคิวล่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น แวมไพร์ตัวจริงคือตระกูลซันเจมันเผ่าผีดูดเลือดน่ะ
ตระกูลซาวเจอร์มันเหรอ
เจนเธอรู้จักเหรอ
ถ้าพูดถึงตระกูลซาวเจอร์มันแล้วก็เป็นคนในจินตนาการที่มีอายุนับเป็นพันๆปีจะมีตัวตนอยู่เป็นไปไม่ได้หรอก
พูดถึงเรื่องนี้นะเขาบอกไว้ว่านกกระเรียนอยู่ได้พันปีเต่าอยู่ได้หมื่นปีนะเขาว่างั้นนะ
พูดยังไงก็คงไม่ยอมเชื่อสินะใช่ไหมล่ะ
คงจะทำให้เลิกคิดได้แล้วนะ
พวกเราน่ะไม่ใช่ผีหรือปีศาจอย่างที่ทุกคนคิดหรอกแล้วก็ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่มนุษย์คิดด้วย ฉันเพียงแต่อยากจะมาขอความช่วยเหลือจากพวกคุณเท่านั้นแหละ ลาก่อนนะ
ไปซะละ คนสวยๆแล้วไปหมดคนขี้เหร่อยู่
ฉันไปละ
พี่ตบเลย เราพูดมากไปหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อใช่แล้วครับน่าสงสารเธอจริงๆนะครับ
อาจารย์โยรู้สึกว่าจะทำอาหารเช้าเกินจำนวนคนอยู่นะทาร์จัง เดี๋ยวก่อน กินอาหารเช้าแล้วค่อยไป เอ้ยไปที่ชอบที่ชอบเถอะ รีบถอนตัวแล้วกลับบ้านดีกว่า ตกใจจริงๆที่เจ้าชิมมันเป็นแวมไพร์โอ้ย
คุณหนูครับดูเหมือนว่าคุณชิมะจะอยู่แถวๆนี้นะครับคุณหนู
ขอโทษนะจ๊ะต้องเหนื่อยมาช่วยฉันล้างชามเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง
ว่าแต่ว่าอยากให้ทาจังช่วยเหลือเรื่องอะไรเหรอจ๊ะหนูฮะ
พวกเราตระกูลแวมไพร์ ได้รับมอบหมายจากกษัตริย์ให้ดำเนินงานทางการเมืองแต่ทว่าการเมืองของกษัตริย์น่ะไม่ปลอดภัย
บอกไว้ก่อนนะทาจังเขาเป็นอย่างนี้นะเธอคืออย่างเงี้ยเนี่ย
ปิงปองนะ
แล้วที่ว่าการเมืองของกษัตริย์ไม่ปลอดภัยอะไรเหรอ
พวกรัฐมนตรีกับพวกบริหารตระกูลเชเปชิวางแผนรัฐประหารเพื่อจะครอบครองประเทศ จากการที่ตระกูลเชเปชิทำการรัฐประหารทำให้กษัตริย์ที่ปกครองแวมไพร์มาตลอดถูกจับขังแล้วก็ปล่อยข่าวว่าป่วย ก็เลยต้องการให้ช่วยกษัตริย์ออกมานะสิคะ และคนที่ทำได้ก็คงจะมีแต่ทาจังคนเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ
แม่ให้ช่วยเรื่องยากๆอย่างเงี้ยทาจังเนี่ยนะ
ติงตอง
ติงตองอ่ะ
ติงตองมากด้วย การช่วยกษัตริย์ออกมา นั่นเป็นปัญหาของตระกูลแกไม่ใช่เหรอก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองสิ
กษัตริย์เดนมันสู้เป็นพ่อของฉันเองน่ะ
ฮะถ้าอย่างนั้นเธอก็เป็นลูกกษัตริย์เป็นเจ้าหญิงเด้
ก็เป็นประเทศเล็กๆเท่านั้นแหละ
แต่เราเป็นเจ้าป่ามีเมียเป็นเจ้าป่าหญิงด้วยเนี่ยฮะเห็นไหม
เอ้ยแหมไม่เอาอะเขินนะตัวเอง
เขาเชิญราชินีป่าครับของใช้จำเป็น
อะไรอะ
ชุดที่ทำแอปเปิลมีพิษที่ราชินีทำแอปเปิลพิษทุกคืนให้คนสวยกินจากเรื่องเจ้าหญิงนิทราไงเนี่ยเรื่องนี้
เบลอแล้ว ยังไงก็ตามนะทาจังนี่ต้องคอยปกป้องพวกสัตว์ป่าที่แอฟริกาคงจะไปวิ่งช่วยแก้ปัญหาทั่วโลกนะคงไม่ได้หรอกจ้ะรู้ไว้ด้วยสิ
อย่านะอย่าเข้ามามากกว่านั้นนะ
แกรู้ที่ที่ชิมะอยู่หรือเปล่า
ชิมะ แล้วแกเป็นใครฮะ
ชื่อของฉันคืออลันชิมะคือคู่หมั้นของฉัน
แกเป็นผีดูดเลือดอย่างนั้นเหรอถ้าเข้ามามากกว่านั้นฉันฆ่าแกแน่
<laughs> จะถามอีกครั้งชิมะอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ตายซะเถอะแก
<laughs> นึกแล้วว่าต้องยิงก็เลยถอดเสื้อไว้ก่อนแม้งั้นเสื้อจะไม่รูพรุนแน่ๆเลยนะครับ
แกว่าอะไรนะ แกเองก็ถูกยิงเหมือนกันตัวแต่ไม่ได้รู้ไม่ใช่เหรอฮะ
<laughs> น่าสงสาร ภายใต้ดวงอาทิตย์ลูกปืนไม่มีความหมายสำหรับข้า
เฮ้ยผีเนี่ย
<laughs> มนุษย์ที่อ่อนแอ ข้าจะให้พลังที่แข็งแกร่งแก่เจ้า แล้วจงมาเป็นสาวกของข้าทำงานให้ข้าเถอะ
ชิมะขึ้นรถไฟไปแล้วยังนะเนี่ย
เฮ้ยเป็นแวมไพร์น่ะคงจะแปลเป็นค้างคาวแล้วก็บินกลับโรมาเนียไปแล้วละมั้งเรื่องอะไรต้องเสียค่ารถไฟจริงไหม
ประเทศที่มีแวมไพร์ปกครองให้ช่วยกษัตริย์ออกมา โอ้ย ปัจจุบันนี้มีอะไรใช้ตั้งหลาย ๆ อย่างไม่ได้เข้ากันเลย ไม่ยุ่งด้วยดีกว่าเนอะ
แวมไพร์จะแสดงตนให้เห็นตอนกลางคืนข้าเห็นมาแล้วกับตา เมื่อคืนนี้ชิมะยกเจ้าดัมมะละ ตัวใหญ่ขนาดนั้นด้วยมือเดียว ชิมะน่ะไม่ใช่มืออาชีพการต่อสู้ไม่แกร่งขนาดนั้น ถ้าแวมไพร์ที่มีวิชาการต่อสู้โผล่มาแล้วก็ข้าหรือว่าทาจังจะจัดการได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ยังวิตกอยู่อะ
แหมพูดอะไรเพ้อเจ้ออย่างนั้นผีดูเลือดในโลกนี้ไม่มีแล้ว และแม่สาวน้อยคนนั้นน่ะ ดูไม่เห็นเหมือนผีเลย
ใช่แล้วนะ ถ้าชิมะจังเป็นอสุรกาย เจนก็ต้องเป็นสัตว์ประหลาดนะ
หน่อยแน่
อุ๊ย ปากฝ้ายไปหน่อย
อื มอืมอืม
เฮ้ยเธออย่าโกรธอย่าโกรธนะเจ้าแม่ได้โปรดเถอะนะ
อืม
เออ ใครอ่ะ
ดารามะเองเหรอยังอยู่เลยเหรอเนี่ย
ชิมะอยู่ไหน
ไม่อยู่หรอกเข้าไปแล้ว
ชิมะอยู่ไหน
เฮ้ยตื้อซะจริงเชียว ฉันให้เวลา10 วินาทีนะรีบกลับมาจากที่นี่ได้แล้ว อ้า
ว้าย
อ้า เจ็บปาก
เปโดร
เปโด อย่าประมาท เจ้าหมอเนี่ยไม่ใช่ดารามะคนเมื่อวานละ ชิมะอยู่ไหน ฉันจัดการเองนะ ชิมะอยู่ไหนก็ ยานี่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 เฮ้ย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 
เบโดร
ระวังหัวกระแทก
ทาจัง
นี่ ไม่ทำอย่างนี้คงเสร็จแน่ ช่วยรักษาด้วยพลังของอาจารย์นาทีนะ
ลอยซากนั่นซะ
ฮะ
แล้วก็ส่งตัวชีมะมาให้ข้าซะเลยดี ชีมะอยู่ที่ไหน ชีมะอยู่ที่ไหน
いつか子供の頃見えてた神様も消え派手な色でごまかしていた夢もドレスもそんな私の心の中の白い花に愛を注いだあなたやっと会えたね。 Take me to the place they call the Virgin Land. すべての罪が眩しく消えた。 Take me to the place they call the Virgin Land. 綺麗な心。